เลขมงคลรัชกาลที่สิบ ที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สิบ เลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ วันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองสี่เก้าห้า สองแปด เจ็ด สองสี่ เก้าห้า วันครองราชย์ สิบสาม ตุลาคม พศ สองห้าห้าเก้า หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ สองห้า ห้าเก้า ทรงผนวด เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศ สองห้าสองหนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง สองห้า สองหนึ่ง เวลา สิบห้าจุดสามเจ็ด นาฬิกา ทรงลาพระผนวด วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองห้าสองหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองห้า สองหนึ่ง เวลา สิบจุดหนึ่งห้า นาฬิกา พระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ สี่ พฤษภาคม พศ สองห้าหกสอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองห้า หกสอง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้โชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทเกอร์